สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มาบ้านสวนกันอีกแล้วนะครับวันนี้บอกเลยว่ามีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับเราจะเอาบัวนะครับไปปลูกเพิ่ม
ค่ะ
ในบ่อของเรานะครับวันนี้ก็ซื้อมาทั้งหมด8กระถางนะครับแล้วก็ วันนี้นะฮะเราก็ไม้ไผ่เหลือจากเที่ยวที่แล้วใช่ไหมพี่สมพร
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะตัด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 เอาไปใส่ไว้ในบ่อแม่นะครับเผื่อมีพี่ๆผ่านมาแล้วมาเอาปลาเราไปกินอะไรอย่างนี้ก็จะได้ไม่สามารถเมาได้นะครับอันนี้คือไม้มันเหลือแหละแต่ว่าเราไม่ได้ลงไปว่ายน้ำในบ่อแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเดี๋ยวไปปักไว้เผื่อมีใครผ่านมาแล้วเห็นปลาเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พูดง่ายๆเราจะไม่ไปกวนปลาในบ่อแล้ว
ใช่เพราะว่า
น้ำมันก็จะได้ใส
เมื่อกี้ไปกวนมาแล้ว
ใช่ อย่าไปถ่าย
<laughs> นี่ทุกคนก็ชุดนี้ก็อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคือเขาโตโตมากนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นปลาหมอชุมพรนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับก็ขอเอาไปทำอาหารหน่อย ตัวใหญ่อยู่นะแม่เดือน
ใช่
ชุดนี้คือตัวใหญ่มากนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู โอ้โหตัวเบ้งๆเลยนะครับนี่สลิดเราก็มีนะครับ จะบอกว่า ปลาน่ะมันเยอะแล้วน้ำมันขุ่นเราก็เลยต้องเอาออกบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ที่พ่อถาเคยบอกว่าปลาเราเลี้ยงไว้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเอามาทำอาหารเนาะ
ใช่
ก็ดีกว่าให้มันอยู่แล้วแบบเตียน
ใช่
ฝุ่นแบบน้ำขุ่นหมดเลย
บางครั้งเดี๋ยวเขาก็ลอยขึ้นมาแบบตายเองอีก
ใช่
เสียดาย
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเอาบัวลงไปปลูกแล้วก็เอาไม้ลงไปปัก
ค่ะ
แล้วก็ปลาบางส่วนเราก็เอาไปทำอาหารนะครับแล้วเดี๋ยวแจกจ่ายพี่สมพรเอาไปทำอาหารกินด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลืออยู่เราก็จะเลี้ยงเข้าไปแบบปกตินะครับทุกคน
อือฮึ
ก็เดี๋ยวมาตามดูนะครับวันนี้มาบ้านสวนอาจจะ วุ่นวายหน่อยวันนี้อาจจะต้องลงน้ำกันบ้างเดี๋ยวลงไปปักเสาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ระบายน้ำออกก่อนแล้วก็เติมน้ำชุดใหม่เข้าไปให้มันดีขึ้น
ค่ะ อยากจะให้พ่อไปขึงเชือกไอ้ หน่อไม้ฝรั่งด้วย เพราะว่าพี่สมพรเขาเอาไม้ไปวางไว้แล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวเย็นๆหน่อย
ถ้ามีเวลา
งั้นเดี๋ยวเย็นๆหน่อยเดี๋ยวตามดูกันนะครับแล้วก็นี่นะครับทุกคน ปลาหมอที่เราเลี้ยงไว้นะแม่ขอคุยหน่อยคือตัวเขาอะใหญ่ใหญ่จริงครับทุกคนใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะที่เราจับมาดูอะ
จากที่เราเลี้ยงแค่ตัวเท่านี้มั้ง
เล็กกว่าแม่
เล็กกว่า
นิ้วก้อยใช่ครับ3
อ่า
เดือนผ่านไปนะทุกคนมาไซส์นี้เลยนะครับ นี่ตัวใหญ่จริงนะครับเนี่ยใหญ่มากเลยนะแม่
ใช่
ใหญ่แบบโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนเนี่ยจริงๆนี่พ่อว่านี่น่าจะยังไม่โตเต็มวัยนะ แล้วก็ปลาสลิดนะครับทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ เริ่มโตนะแม่นะ
ค่ะ
ไซส์เริ่มโตนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นปลาหมอ เราคัดแต่ไซส์ใหญ่ๆขึ้นมานะครับ อันนี้แหละจริงๆพวกนี้โลนึงนี่ก็จะ100แล้วนะแม่ พวกนี้นะครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยนะครับทุกคน
ใช่
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวตามดูกันให้พี่สมพรเขาตัดไม้แล้วเดี๋ยวเราไปช่วยพี่สมพรปัก เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวตามดูกันครับอ่ะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเอาบัวของเรานะครับ
ค่ะ
ไปปลูกในบ่อปลาของเรานะครับ บัวเนี่ยซื้อมากระถางหนึ่งนะครับ50 บาทนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ปลูกบัวนะครับ ไว้ทั้งหมด8กอก็ต้องรอดูอีกสัก 2-3 วันนะกว่าวันนี้ได้งาน แล้วเดี๋ยวต่อไปถ้าจะกินปลาเดี๋ยวใช้วิธีตกเอา <laughs> จัดบ่อใหม่วันนี้สวยเลย เละหมดเลยทุกคน
รอน้ำใส่อย่างเดียว
แล้วก็เดี๋ยวบัวพอมันขึ้นใหม่ริมเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะ แล้ววันนี้เก็บผักไหมแม่ตอนเย็น
โอ้โหผักเยอะมาก
ใช่ไหม
มะละกอก็ลูกใหญ่
ไข่ไก่นี่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะตั้งแต่มาเนี่ย
50กว่าลูก
โอ้โหใช่เหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้ทำอาหารไก่ใช่ป่ะแล้วทีนี้มีมะละกอลูกหนึ่งมันสุก ก็เลยไปหั่นให้ไก่
เป็นไงบ้าง
โอ้ยไก่กิน
ชอบเหรอ
ใช่ไปดูไหม
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูหน่อยอันนี้พี่สมพรฝากด้วย
นี่ดูเขากินดิจะหมดแล้วนะ
เอ้าแสดงว่าหิว
อืม
แสดงว่าเขาหิวเลยแม่โอ้โหไข่
ใช่ ไข่เยอะมาก
ไม่ได้มา 4-5 วันช่วงนี้งานเยอะทุกคนมาทีนี่โอ้โหกระหึ่ม
เขาบอกให้เอาไข่ ไอ้นั้นมาหลอกแม่ก็ลืมซื้อ
สั่งแล้ว
สั่งแล้วฮะ
ใช่ครับสั่งแล้วโอ้โหพริกเต็มเลยแม่
ใช่มะเขือต้นนู้นอย่างดกอ่ะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่เนี่ย อืม นี่เดี๋ยวจะเก็บแกงอยู่วันเนี้ย
พี่สมพรเสร็จอันนี้เราทำอะไรต่อ
ว่าจะไปผูกเชือก ไอ้หน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อนี่วันนี้ให้พี่สมพรมาช่วยอีกแล้วนะ
เอ็นซ้ายเอ็นขวา
คือจะบอกว่าบางทีอ่ะเรามาช้าใช่ไหมกว่าจะถึงนี่ก็เกือบเที่ยงก็เลยให้พี่สมพรมาช่วยนะครับช่วงนี้บอกแล้วเพราะขาเจ็บขาเอาตรงๆนี่แหละ
ใช่ เป็นเกา
เป็นเกาครับทุกคน เป็นเกาแล้วมันปวดขาเลยเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับอะไรที่ให้พี่สมพรช่วยได้ก็ให้พี่สมพรช่วยนะครับแล้วก็
กระจายรายได้ไป
ตรงนี้จะเป็นขั้นบันไดที่ทำไว้เดินอันนี้ก็ยังเสร็จไม่ดีเดี๋ยวให้พี่สมพรแต่งให้แต่ก็สวยอยู่นะ ไปทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วนะครับวันนี้มาแบบภารกิจเยอะแยะมากมายก็ไปยุ่งกับเรื่องบ่อปลาปลูกบัวนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จับปลาขึ้นมา นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงอ่ะไปก็ตอนนี้นะครับที่เดิมของเราเลยดอกแคนะครับ มีให้กินไหมแม่วันนี้
นี่เยอะแยะเลยนะ
โอ้โหแม่เดือนบอกเยอะแยะนี่เดี๋ยวมื้อเย็นเดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันด้วยทุกคนเดี๋ยวตามดูกันนะครับ มื้อเย็นทำอะไรนะ
ทอดปลา
ทอดปลา บ้านสวนเรานะครับตอนนี้ ริมบ่อนะครับเราก็ตอกไม้นะครับไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นะ นี่เลยนะครับ นี่เราตอกไม้ไว้นะครับเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ตกแต่งด้วยเนี่ยครับไม้ไผ่นะครับมาขัดไว้ สวยเลยนะครับ โอ้โห
ก็เน่า
เก็บได้เลยปะเนี่ย
เก็บเลยก็ได้
นี่เดี๋ยวเอาไปกินได้นะครับเอาไป ผัดได้นะครับเนี่ย มาโหวันนี้บอกเลยว่า ของกินเพียบนะครับ อ่ะมา ไหนครับแม่เดือนได้นะ
อืม
อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวตามดูกันครับเฮ้ยเดี๋ยวขอแชร์ก่อนเดี๋ยวลืมแชร์ว่ะแม่
แต่ยาวตัดเลยนะ
อะไรนะ
แต่ยาว
ได้แม่
อืม มันยาวนะแต่มันลูกเล็ก
มันยังไม่โตเปล่า
โอ้ยมันแก่แล้ว
ไหนอะแม่
เนี่ย
มาขอดูครับ
เนี่ย
มันไม่ค่อยสวยนะ
มันแก่แล้วไง
<laughs> อ่ะมาก็มีกินนะครับทุกคนไป
อันนี้ได้อันนี้ไปเป็นปุ๋ยแล้วกัน
โน่นกระเจี๊ยบโอ้โห ลูกใหญ่ต้องตัดออกไหม
ตัดออกเลยเนาะ
ลูกเล็กก็กินนะครับลูกใหญ่เดี๋ยวตัดออกมันโน้มทำต้นจะโค่นอยู่แล้ว
อันนี้ทำ
นั่นอีกลูกนึงไงตรงยอดอะ
โอ้โห
โหแม่เดือนมองไม่เห็นซะแล้วนะครับ
นี่ข้างล่าง
เนี่ยทุกคนดู อ่อนมั่งแก่มั่งก็เดี๋ยวว่านไปนะครับแต่อันไหนแก่เราจะไม่เอาไปกินนะ
อืม
ไป
เนี่ยอันเนี้ยฝักแก่ๆปล่อยมันแก่ไป
ใช่
แต่ที่นั่นอ่ะแข็งๆเราเอาออกเลย
มันจะได้ทำให้ต้นอ่ะ ไม่ล้า
อืม
มันโน้มไปครับเนี่ยได้ครับ จริงๆอ่ะถ้าเรามาเก็บบ่อยๆอ่ะมันก็
มันก็อ่อนๆนั่นแหละ
ใช่ครับนี่ทุกคน
ไป อืม
แต่จริงๆเพราะว่าถ้าไปผัดไข่น่าจะกินได้นะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองเอาไปหั่นดูแคแดงเราเป็นไงแม่
โอ้เขียว
สวยเลยนะ
ฝรั่งมาสุกยัง
ฝรั่งยังมั้งลูกใหญ่แล้ว
จะลองชิม
ใช่เหรอ
อืม โอ้ยไอ้ ต้นมะรุม
พอตัดแล้วแตกนะ
ใช่โอ้โหต้มจิ้มน้ำพริก
หูมะเขือม่วง เก็บพริกก่อนดีกว่า อันนี้ก็พอได้กินนะโอ้โหนี่เราปล่อยไว้จนมัน
แห้ง
แห้งแล้วนะเนี่ยนะครับทุกคน เก็บไปก่อน
โอ้มะเขือเราเริ่มมีลูกแล้วเนี่ยพ่อนี่
ใช่ไหม
ใช่
ไป
ลูกใหญ่
มะเขือม่วง
มันจะตัดลูก
ไหน
กลมๆนั่นน่ะสองลูกไปแล้ว
นี่เหรอ นี่ป่ะ ทรงมันแปลกๆนะทุกคน
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยป่ะ มันนานแล้วนะ
มันกลมเอากลมเอาแล้วมันไม่ยาวเนี่ย ทรงแปลกๆอ่ะไป นี่สะเดาพอตัดนะแตกสวยเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขอพ่อเดินหน้าก่อน ไปขอไปข้างหน้าหน่อยนี่คุณไม่เห็นได้ไงว่าแสงเดือน
เออแป๊บนึง
ลูกเฟี้ยงหัวแตกเลยนะครับนี่
แก่
แก่แล้ว เฮ้ยวันนี้แม่เดือนปลูกอันนั้นเพิ่มยัง
ปลูกแล้ว
อ่ะนี่ครับทุกคนโอ้โหสวยๆเลยนะ นั่นสองลูกแม่ อ่ะนี่ครับทุกคนได้มาแล้ว ได้อยู่นะครับได้อยู่ครับสวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับพี่นัท นี่บ่อปลาของเราครับสวัสดีครับพี่สมพร
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ <laughs> ไปมะม่วงเราก็ติดลูกกันนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนแม่วางล่างนะไป มาก็วันนี้อยู่บ้านสวนกันนะครับทุกคน เฮ้ยฝรั่งเราพอใส่ถุงแล้วมันโตอ่ะเดือน อ่ะมาเดี๋ยวมาเก็บมะเขือต่อ
เมื่อกี้เก็บไปหลายลูกแล้ว
แม่เดือนบอกว่าจะไปแกงอ่ะวันนี้
ว่าจะนะ
ว่าจะใช่ไหม
นี่พริกลวก
ไหนขอดูครับ ไหนครับนี่ไงพริกหยวกนะครับ
มะเขือเราหมดหรือยัง
มะเขือแม่ ก็ได้อยู่นะ อ่ะมาโอ้โหนอนอย่างนี้เลยเหรอแม่
ใช่ โอ้ย
โอ
ดีด้มือ
ย ดูลูกนี้ดิอย่างใหญ่อะครับ โอ้สาวๆดูเขานอนกันอยู่ดิเอาลังไหนก่อนดี
ขอลังนี้ก่อน
ลังนี้เขานอนอยู่อะดิ
เราล้วงได้
แน่โหขอดูหน่อยแม่ โหลูกใหญ่แล้วนะครับ
เอาไงนะ
แน่แน่ไปล้วงเลยเขาก็บอกแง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  <laughs> ดูเขาร้องเลยแล้วเขาไม่จิกแม่ด้วยนะ น้องน่ารักมากเลยครับ
8
อ่ะมา <laughs> โอ้โห
11
ล้วงกันอย่างนี้เลยเหรอแม่
ใช่
ได้ไหม
ได้
โอ้โหเพียบเลย
14
14 ฟองแล้วนะครับ
15
โอ้โห จกเอาอย่างนั้นเลยเหรอแม่
15
<laughs> ลังหนึ่งนะ15 ฟอง
ใช่
ลังต่อไปครับ15เป็น20 20เป็น26 ฟองอ่ะลังที่2นะครับมาเพิ่มเข้ามานะครับ โห2ลังเก็บไป26 ฟองนะครับทุกคน26กับ6เป็น32ครับลังนี้6เป็น32ครับทุกคน อ่ะ32 ฟองนะครับ32ตรงนี้เท่าไหร่
ตรงนี้8
32 8 40ครับทุกคน โอ้โหดู40แล้วนะครับตอนนี้ เอาเรื่อง40กับฝั่งนี้อีก6เป็น46นะครับ โอ้โหไม่เดือนบอก ประวัติศาสตร์เลยเนี่ย46 46 54 ฟองไม่เดือนตรงนี้อีก8โอ้โห54 ฟองกำลังออกอยู่อีกฟองนึงอ่ะไม่ยอมออกจากลังมาเลยนะครับ โอ้โหเดือน54 ฟองอ่ะเยอะมากเลยนะ
อืม
โอ้
อืม
นี่นะครับ6ลังนะครับ54 ฟอง6 วันนะอ่อนไป 5-6 ฟองนะครับ
เต็มตะกร้าเลยต้องเพิ่มตะกร้าปะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> ระวังร่วงนะแตกหมดเลยนะ
อืม
เฮ้ยสาวๆไปไหนหมดเนี่ย
ข้างหลัง
นี่มาดูฮอตตรงนี้ดีกว่าทุกคน ฮอตสมชื่อเลยนะครับนี่
อืม
แม่ไม่ได้เอาอันนั้นมาตัดหรอ นี่
ไม่เราเด็ดเอาเลย
ครับทุกคนพริกฮอตของเรานะครับ ไม่เดือน มาเด็ดขั้วหลุดหมดแล้ว เป็นไงแม่
เยอะอยู่ เยอะ
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นู่นต้นนู้นอีก
นี่เดี๋ยวมาดูกันทุกคน
อืม
เป็นกำเลยนะครับ
โอ้โหเก็บกระเจี๊ยบต้นนั้นดิ
ไหน เอา มีลูกแล้ว นี่กระเจี๊ยบมีลูกแล้วนะครับต้นนี้นะ อ่ะได้แล้วครับกระเจี๊ยบนะครับทุกคน ชุดนี้ออกแล้วนะเริ่มออกแล้วนะครับมีกินแล้วครับ นี่แม่เดือนเข้าไปโน่นละ ผมบอกแล้วขยันไม่มีวันอดตายครับนี่ฝั่งนี้ก็เริ่มเลื้อยแล้วนะครับถั่วพลูของเรานะครับ แม่เดือนเป็นไง
ถือไปก่อนมานี่ก่อน
ดูอะไรแม่
ถั่วมีอยู่ฝักนะ
จริง นี่กวักมือเรียกมาว่างั้น ถั่วฝักยาวอะนะ
ใช่
ไหน เฮ้ย ตื่นเต้นนะแม่
ใช่
เดี๋ยวขอดู เฮ้ยนี่คือถั่วฝักยาวฝักแรกของบ้านสวนพ่อฐานแม่เดือน
แล้วมีฝักเดียวจริงด้วยนะ
เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ปลด <laughs> เดี๋ยวเก็บเลยแม่
เก็บดิ คือมันทำไมมีลูกเดียว มันหาย
นี่แหละต้นละฝักแม่จบแล้ว
มันหายไปเลย
ฮะไหนขอดูหน่อย เออว่ะ อุ้ยแล้วแตงกวาเราก็ติดแล้วนะสวยเลยนะครับคะน้าเราก็ติดเต็มเลยนะ
ใช่
ถั่วฝักยาวฝักเดียวพอ ไหนขอชม สุดจัด
ยาวเลยนะ
เอออ้าวไปอุ้ยเดือนพลิกฝั่งโน้นเต็มเลย ไปดูกัน ไม่เดือนเขาภูมิใจมากเลยนะ
อยากจะบ้า
<laughs> เอามา
จินดาเราก็มา เตี้ยจังเลย
ไหนฮะ
ลูกแคะแกนจังเลยเนี่ย
เออเพราะว่าดินมันหมดไงแม่เราต้องเอาดินมาเติม
อ๋อเออใช่
สารอาหารหมดละ
อ่ะไป
ก็นี่แหละวันนี้มาบ้านสวนทุกคนก็มาทำโน่นทำนี่นะครับแล้วก็มีปลูกใหม่ริมนี้ไว้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน นี่ ผักสดๆนะครับ
ถือว่า
พร้อมถั่วฝักยาวอีกหนึ่งฝัก
ก็ถือว่า
ประสบความสำเร็จอยู่นะ
ได้
<laughs>
มันได้อยู่เหรอ
เออนี่มีกินนะครับแล้วก็นี่ไข่นะครับโอ้โหได้เยอะนะครับรอบนี้เป็นไงไม่เดือนมาบ้านสวนก็เหมือนเดิมนะครับ
เออ ค่ะ
แต่วันนี้อาจจะไม่ได้เป็นเนื้อเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับเรื่องบ่อปลาอยู่โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะไปทำกับข้าวกันนะครับเดี๋ยวตามดูกันนะครับ
ว่าเราจะทำเมนูอะไร
ใช่ครับผมโอเค มาทุกคนวันนี้มื้อเย็นก็เล่นกันแบบง่ายๆนะครับนี่เลย อุ้ยปลาสลิด
ใช่
<laughs> ดูให้เดินยิ้มแหยงๆเฮ้ยไม่เป็นไรมาอันนี้ก็จะเป็นปลาหมอชุมพรนะครับที่ เราได้มาวันนี้นะครับก็เอามาย่างนะครับทุกคนจะบอกว่าตัวใหญ่มากนะครับ วันนี้ ทำกับข้าวกินแบบง่ายๆนะแม่นะแล้วก็ ทอดปลากับปลาเผานะแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับมาครับแม่เดือนนี่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ค่ะ
โอ้โหไหม้ไหมเนี่ย
ว่า ไม่รู้เหมือนกัน
มาอันนี้ก็จะเป็นปลาทอดนะทุกคนอันนี้เป็นปลาเผานะครับอันนี้น้ำพริกอะไรแม่
ใช่ น้ำพริก อะไรอะพริกป่น
อ้าว อ่ะโอเคก็วันนี้มาบ้านสวนนะทุกคนก็ทำเมนูง่ายๆทานกันวันนี้ไม่มีผักเลยนะ
ใช่
ทั้งที่เราเก็บผักไปแต่แม่เดือนบอกว่า อยากทำเมนูง่ายๆทานกันนะครับ
เดี๋ยวขอชิมปลา
สุกหรือเปล่าเหรอ
ซุกนี่ไง
โอ้ เนื้อเป็นไง
เฮ้ย นะ ขอชิมปลาหน่อยนะ
โหแม่เดือนบอกว่า ใส่น้ำจิ้มหน่อยนะโอ้โห
อืม จิ้มแจ่ว
เป็นไงแม่
โอ้ย
เนื้อเป็นไง
หวาน
เนื้อหวานมาก
แน่น
อือหือ
อร่อย อร่อยมาก น้ำจิ้ม
เด็ดเหรอ
ใช่
โอ้แล้วปลาตัวใหญ่แม่เนื้อเขาแน่นนะบอกเลยใช่ครับ
เนื้อแน่นมาก ขอตักข้าวก่อนนะ
ได้ครับผมอ่ะนี่เลยนะครับนี่มื้อเย็นของเรานะ วันนี้ก็มีเป็นปลาอะไรแม่ปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาสลิดนะครับกับปลาหมอชุมพรนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับชุดนี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนครับผม
ค่ะ โอ้ยอร่อยเนื้อแน่นมากพ่อ
ใช่เหรอแม่
ใช่
โอ้ร้อนมากด้วยโอ้ย
คือน้ำจิ้มคือแบบโหอย่างแซ่บอ่ะ
เนื้อแน่นจริง เนื้อแน่นมากเลยแม่
อืม
มาเดี๋ยวมาดูนะครับฝั่งนี้ โอ้ยแต่เมื่อกี้ชิมไปหน่อยหนึ่งเนื้อเขาแน่นมากเลยนะ
ใช่
ตอนนี้ผักที่เราปลูกไว้ก็กำลังโต
ใช่
ก็สลับกินปลาบ้างผักบ้างเดี๋ยวอนาคตก็มีแมงดามาก็เอามาทำน้ำพริก
อือฮึ
ใช่ไหมนะแล้วก็เอามากินกับข้าว ผัดผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ นี่ปลาสลิด
เป็นไงแม่ ขอชิมก่อนใช่ปะ
ได้
ขอดูหน่อย อันนี้แดดเดียวเหรอ
ใช่ครึ่งแดด
เอ้ยก็เนื้อนุ่มอยู่นะ
แต่ไม่ได้ใส่เกลืออะไรนะเอามาจิ้มเหมือนเนี้ย
ถือว่าโอเคไหมแม่
โอเค
อร่อยอยู่นะก็ประมาณนี้แหละวันนี้มาบ้านสวนก็มา ปลูกบัวนะครับแล้วก็เคลียร์บ่อปลาแล้วก็หว่านปลาขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าปลาเรามีตัวเยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็ได้มาทำ ปลาเผากินกันนะครับก็ถือว่าโอเค
ใช่
อร่อยนะครับงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวทานข้าวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อร่อย บ๊ายบาย